สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมอยู่ที่บรรยากาศทุ่งนาเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นสวนขนาดเล็ก จริงๆไม่ใช่สวนต้นสักนะ อันนี้ไม่ใช่ต้นสักขนาดเล็ก จริงๆดูดูใบมันเผินๆนะครับเดี๋ยวดูเผินๆเลยเนี่ยใบมันเนี่ยเหมือนต้นสักเลย หลายคนอาจจะคิดว่าต้นสัก จริงๆไม่ไม่ใช่ มันคือต้นยาสูบครับ ต้นยาสูบยาเส้นนั่นเอง นะ ชาวบ้านเขาจะปลูกไว้สำหรับสูบเอง หรือคนเฒ่าคนแก่แต่ก่อนนะครับเขาใช้สีฟัน ไม่รู้ว่าทำอะไรแต่เคยเห็นอยู่ก็ใช้สีฟันเนาะ เขาปลูกไว้ นะครับแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับหนึ่งครอบครัวหนึ่งครัวเรือน สำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่ชอบสูบยาเส้น ก็เวลาใบแก่ได้ที่เขาก็จะเก็บเอา เก็บเอาผมมาคิดว่าจะเก็บจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะเพราะ ใบแก่ดูแล้วข้างล่างจะโดนเก็บไปแล้ว ใบแก่เอาไป เขาจะมีที่หั่น เป็นคล้ายๆไม้เจาะรูนะครับ แล้วก็หั่นแล้วก็นำไปตากแดดเนี่ยเป็นดอกดอกนะครับตอนนี้ยังไม่บาน เป็นดอกตูมอยู่ ถ้าบานแล้วดอกสวยนะครับตัวนี้ดอกสวยเดี๋ยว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  มีดอกไหมเนี่ยเจอแล้วเดี๋ยวพาไปดู ครับบานเต็มที่ไม่เท่าไหร่นะครับ นะถ้าบานเนี่ยจะสวยมากตัวนี้ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ยังไม่บานเท่าไหร่ สวยนะดอกเขา ปลูกไว้ตามไร่ตามนาครับ ชาวบ้านที่นี่ เขาปลูกไว้ สูบเอง นะขอบคุณครับสำหรับติดตามรับชม